ครับสวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับเมื่อนี้ มาเปิดราคา แม่สาวกับน้องครับเมื่อนี้ เป็นงัว ใหญ่น้อง เอ่อแม่นี่จะเป็นแม่ผสม พันรอบ กับแม่สาวอายุเก้าเดือน สาวน้อยเก้าเดือนครับ เอา คู่นี้ยายเวทเพิ่นจะเปิด ยกคู่แพ็คคู่ครับ แต่ว่าอยากแยกก็แยกได้แม่นบ่ยายเวท แยกได้ยกได้แยกได้ครับหรือจะเอาตัวเดียวหรือจะเอาทั้งสองตัว ก็ได้ครับโทรมาคุยกับเพิ่น อ่าโคมนี่สองตัวนี่ เปิดไว้หลายปานใดยายเวท
แสนสองห้าพัน
เพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้เนาะ ต่อรองราคาได้ครับพี่น้อง เอ่อ ขอเบอร์โทรยายเวทแน่บาดนี้
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับหรือว่าพี่น้องท่านใดอยากมาเบิ่งตัวจริงกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลหน้าเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เขามาเบิ่งตัวจริงส้มตัวจริงก่อนได้ครับ เอาแม่นี่กะผสมได้ ผ่านรอบนึงได้เดือนหนึงเนาะ อ่า ครบเดือนวันที่เก้าวังหัน ได้เดือนกว่าผ่าน ผ่านรอบมาได้ จักมือล่ะ เดือนนิดๆนี่นะเนาะผ่านรอบมาได้เดือนกว่า นี่ครับ อ่าเพิ่นผสมพริกแดงไว้ครับพี่น้อง นี่ใบมีหลอด เดี๋ยวผมเอา ใบเอาหลอดให้เบิ่งก่อนครับนี่ครับ วันที่ผสม อ่าเก่าท่านว่าหกสี่ครับ อ่าใบหลอดครับนี่หลอดครับนี่ หลอดครับ อ่าเป็นพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับ เป็นผสม ได้เดือนกว่าๆครับผ่านรอบมาแล้วรอบหนึ่งเดือนกว่าๆ อ่าท้ายแม่นี่สูงหลายมันได้ยังท้ายแม่นี่
ร้อยห้าสิบบวกเปิดตามไปก่อนครับจะสูงกว่านั้น
อ่าแม่นี่แม่สาวผสมแล้วเพิ่น เปิดไว้ให้ร้อยห้าสิบบวกครับ อ่าท้ายสูงร้อยห้าสิบบวก
เกินกว่านั้นครับ
แต่ว่าน่าจะร้อยห้าสิบห้าได้อยู่ดอกครับเพราะว่าถ่วมใหญ่เวียดอยู่ครับสูง คนกับงัว สูสีกันครับถ่ายงัวใหญ่เวียดก็ถือว่าสูงนะครับนี่ครับ อ่าแข้งขาใหญ่ลำโต ยาวเนื้อหนังดีครับจะมีข้อไล่แหน่จักหน่อย แม่นี่ ความสูงก็ได้แข้งขาก็ได้ครับไผมักแดงแดง สีแดงดีอยู่ครับพี่น้องเป็นงัวลูกกระทบ เป็นงัวลูกกระทบครับ ข้ออยากไล่ๆเนี่ยอ่ามีตำหนิหยังบ่ยายเวทแม่นี่
ครับผมมีครับทกถอนประกันให้หมดนุ่มตุงนุ่มจริง
เพิ่นรับประกันตำหนิให้เด้อครับพี่น้องทุกถอนนุ่มติงพวก สวงสุด หางดอกหางขาวจังซี่ขอทรงขอจริงเพิ่นรับประกันให้ครับพี่น้อง อ่าที่มีตำหนิ แต่ว่าท้องนี่เพิ่น
แล้วรุ่นเอาครับ
เพิ่นบ่ได้รับประกันเด้อครับเพราะว่าเฮาก็ผ่านรอบหนึง อ่าเพิ่นว่าให้เอาไปรุ่นเอา เพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้ครับพี่น้องอ่ายกคู่ครับหรือว่าจะแยกก็ได้ครับ แยกก็ได้เพิ่นว่าโทรมาคุยกัน หรือว่าจะเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็เข้ามาได้ครับยินดีต้อนรับครับยายเวทว่า เอาเดี๋ยวจุงอ่าจุงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งทายางแน่ยายเวท อ่าแม่ใหญ่นี่ เบิ่งครับ แดงดีครับแม่นี่
ครับเชื่อง
ว่าหูจับได้รูปได้บายได้ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งใหญ่ก่อนครับเดี๋ยวจังเบิ่งน้องอ้าวน้องอยากเข้ากล้องบ่บานนี่ นะครับเอาจุงอ้อมจักบาทกันนะยายเวทให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งทายางซะก่อน เอาอ้อมยางไปไกลๆจักหน่อยอ้อมไปยางไปจักที่หาเก้าอ้อมไปวงกลมเด้อ น้องว่าบังบัดนี้ เบิ่งครับพี่น้องเพิ่นจุงยาง เบิ่งทายางเด้อครับ ความใหญ่ความสูงนี่ได้เลยครับจุงมาอีกจุงมาอีก จูงมาใกล้ๆพี่ ง้อหูครับมันระบ่อยากไป เบิ่งครับ เป็นใหญ่กับน้อง จับได้รูปได้บายได้ครับ จะมีข้อไล่ๆแน่ เป็นวัวลูกกระทบครับผู้ใดมักกระโทรมาเอาเบอร์โทรอีกรอบแน่ยายเวียด
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับยายเวียดครับ อ่าโทรเข้ามาต่อรองราคาเพิ่นได้ครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง ตัวน้องครับอายุ เก้าเดือน นะครับ เอามาจับ อ่าแม่สาวน้อยบานนี้ยายเวียด ไปเลยก็ได้แม่นั่น นี่ครับแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเป็นลูกของตัวไหนก่อนยายเวียด
ลูกหกแปด
ลูก เค เอ็ม หกแปดเนาะ นี่ครับเป็นลูก
ใบอยู่ใส่บัวใบ
เค เอ็ม หกแปดเนี่ยจะมาใบมาให้เนี่ยนี่ใบมีหลอดคือกันครับพี่น้องหัวหลุนเป็นเห็ดเขาเรียบร้อยแล้วบ่ เห็ดเขาแล้วเรียบร้อยครับนี่ครับเป็นใหญ่กับน้อง แข้งขาใหญ่ยาวชีดสะดือก็งามครับพี่น้องตัวนี้เนื้อหนังดีครับ หนาไปเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับเป็นสาวหน่อยอายุเก้าเดือนถึงสิบเดือนนี่แหล้วเนาะ
แม่น
เก้าถึงสิบเดือนครับ ท้ายสูงอยู่ประมาณผมว่าร้อยสิบห้าบวกถึงร้อยยี่สิบอยู่
ประมาณร้อยยี่สิบ
ประมาณร้อยสิบห้าขึ้น บ่เกินร้อยยี่สิบดอก อาจจะประมาณนี้แหละครับ คันมาว่าร้อยยี่สิบเนื้อหนังดีครับลำโตยาว ซีดสะดือสมูทดีอยู่ครับ บ่มีตำหนิน้อยใหญ่เวทเนาะ
พอแล้วบ่มีตัวนี้บ่มีตัวนี้
อ่าติดโบสอีกครับคลิปหูดำ ใบหลอดครบครับ
เดือนนี้ในผมด้วย
อ่านี่ครับใบ เค หกแปดครับ นี่ครับใบหลอด ใบหลอดครับ ตุ้ยจับไว้กันนะตุ้ย เอ่อออกช่วงประมาณ มีนาครับ หลอดครับหลอด เอาใบหลอดครบครับพี่น้อง ส่วนผู้ใดสนใจก็จัง โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับเพิ่นเปิดไว้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้ครับ อ่างัวกับหูดีครับ จูงอีกจังไงกันนะยายเวียดอันแม่สาวหน่อยเอาสาวหน่อย จูง จูงได้บ่ หรือมันอยากไปหาหมูในคอกบ่ ราคานี่พอฟังบ่ครับพี่น้องผมก็ว่าความใหญ่ความยาวกัน เบิดอยู่น้ำสองตัวนี้นะครับนี่ ต่อกันว่ารถไฟครับ นะครับ อยากไปอย่างเดียวครับอยากไปหาหมูในคอกหมูหลายพวดครับในคอก นี่ครับ แข้งขาดีรับประกันตำหนิเนาะแม่สาวน้อยก็ได้
กันตำนี้เบิด
อ่าควมนี่คู่นี่ รับประกันตำหนิครับเป็นใหญ่น้องกันเด้อครับ เป็นงัวคอกเดียวกันนะเนาะ งัวคอกเดียวกันครับนะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขา ติดโบสพร้อมครับพี่น้อง หูแข้งขา อาจูงมาซื้อพี่ยายเวทจูงแม่น้อยๆให้พี่น้องคนเบิ้ง จูงเอา เอา มันอยากไปปล่อยมันไปรวดแม่นั่น
มันบ่ได้ไปก็ให้ไปน้ำกันโลดเลย
ปล่อยมันก็ไปน้ำกันบ่
กันเด้อ ไปน้ำกันโลด
ไปน้ำกันละบาดครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งถ่าเบิ้งจะเข้าครับ
เดี๋ยวมาเลยตัวใหญ่มาดูโอ้
นี่ครับมันอยากไปน้ำกันมันก็ ผมก็หันย่างไปเด้อครับพี่น้องจังไว้หันไหนบ่ได้ นี่ครับเบิ่งความ หนาความยาว หรือว่าพี่น้องอยากได้ ทั้งสองตัวก็ได้หรือว่าแยกก็ได้ครับพี่น้องแยกก็ได้ยกก็ได้ ราคาต่อรองกันได้ครับ เบิ่งครับ นะครับเบิ่งเทิงใหญ่เทิงใหญ่จอมก็ เก็บง้อสูงถ่วมครับพี่น้อง นะครับ คู่นี้เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้ครับ เพิ่นรับประกันให้เอาเบอร์โทรเทียจุดท้ายกันนะเบอร์โทรฝากใต้คลิปอ่า
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับง่ายเวียดครับ อ่าต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ เขามาเบิ่งตัวจริงอยู่บ้านโนนสูงตำบลหน้าเวียงอำเภอเสนางนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับ เดี๋ยวจะจังบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมเวลามาเปิดงัวให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้เอาไปเลี้ยงครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม